คนบางคนสิดึงสิลากขนาดไหนให้ไปทางดี สู้กับงานหาเงินนะ เพื่อตัวเขาเอง ดึงยังไงก็ดึงบ่ขึ้น นี่คือเห็นความเหนื่อยนะ บอกเลยว่า ทุกคนเจอ ยายจ๋าก็เคยเจอ ลากในทางที่ดี แต่เขาไม่ได้มองดีด้วย คนที่ลากนั่นแหละเหนื่อย ชีวิตเป็นของเขา ไอ้คนไม่สู้งานเนี่ย บอกเลยนะ ว่าไปไหนอ่ะ ยาก ยาก ไม่มีเงิน แต่โอดควรนะ โอดควร อยากมั่ง อยากมี อยากดีคือคนอื่น แต่การกระทำของตัวเองไม่เอาจริง คนที่ลากต้องทำไงอ่ะ ปล่อยสิคะ ปล่อยค่ะ เพราะจะได้รู้ว่าการไปสู้ชีวิตต่างหาก หรือหนีออกไปข้างนอกเนี่ย จะได้รู้ซึ้งว่ามันเป็นยังไง เราอุ้มไปเราก็เหนื่อย เราหวังดีกับเขา จี้เขา เขาก็รำคาญ ทำให้เขาเกลียดเปล่าๆ นะ คนมันจะดีน่ะ ไม่ต้องพูดร่ำไร รู้ตัวเนาะ แต่คนที่จะมึนน่ะ โอ้ย จะลากให้ดียังไง มันอยู่ที่สันดอนของเขา มันต้องเจ็บ ต้องเจอ ต้องหนัก เพราะถ้าอยู่กับเราประคับประคองมากอาจจะสบาย แต่ในมุมเขาไม่ได้คิดว่าสบาย เขาคิดว่ารำคาญ คนแบบเนี้ยปล่อยอย่างเดียว ต้องให้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ของตัวเอง อย่าไปกอดไว้ เสียเวลา ให้รีบออกไปศึกษาประสบการณ์ชีวิตของเขาเอง แล้วเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมานะ ถ้าเขาไปไม่รอดเนาะ แต่ชีวิตเนี่ยก็อยากให้เขารอดทุกๆคนนั่นแหละ ในหัวใจถ้าเรารักใครแล้วห่วงใครแล้วน่ะ ยายจ๋าเชื่อแบบนั้นเป็นกันทุกคน แต่เขามักจะไม่เห็นคุณค่าคนที่ห่วง คนที่คอยประคับประคองนะ เราก็ต้องทำใจ จะมาแจ้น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  บังคับจี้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  เฮ็ดให้เขาเกลียดเฮาเปล่าๆ ทั้งๆที่เฮาฮักเขาสุดใจ ใครเจอแบบนี้ กับลูกกับหลานเนาะ พินิจพิจารณาเอา อย่าลืมนะ แม่บ่นเนี่ย แม่พูดเนี่ย เพราะแม่รักนะคะ แต่เขาจะมองรำคาญ และยายจ๋าก็ยังพูดกับลูกกับเต้านะว่า เราสอนลูกนะ ในความรู้สึกของแม่เนาะ แต่เด็กๆเขาบอกบ่นอะไรนักหนา วันหนึ่งไม่มีคนบ่น เดี๋ยวมันก็จะรู้สึก เชื่อยาย ปล่อยไปนะ จะรู้ว่าสวรรค์นรกเป็นจริง พออยู่กับเรามองว่าทุกข์ พอดิ้นรนออกไปจะรู้ว่าชีวิตโลกนี้ไม่ได้สวยหรู เจอจังๆ จะได้พูดไม่ออก จะได้ตอบได้เต็มๆ ว่านั่นแหละเลือกเอง